พุทธวจนอริยวินัย 573 ราหุล เธอพึงทราบอธรรมวาทีภิกษุด้วยวัตถุ 18 ประการนี้แล ราหุล และพึงทราบธรรมวาทีภิกษุด้วยวัตถุ 18 ประการ ราหุล เธอพึงทราบธรรมวาทีภิกษุด้วยวัตถุ 18 ประการนี้แล พระมหาปชาบดีโคมีเถรีเข้าเฝ้าทูลถามข้อปฏิบัติ พระเถรีมหาปชาบดีโคตมีได้สดับข่าวว่า ภิกษุชาวเมืองโกสัมพีที่ก่อความบาดหมาง ก่อการทะเลาะ ก่อการวิวาท ทำความอื้อฉาว ก่ออธิกรณ์ในสงฆ์เหล่านั้น พากันมาสู่พระนครสาวัตถี จึงเข้าไปในพุทธสำนัก ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว ได้ยืนเฝ้าอยู่ ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระเถรีมหาปชาบดีโคตมียืนเฝ้าเรียบร้อยแล้ว ทูลถามข้อปฏิบัตินี้แด่พระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าข้า ได้ข่าวมาว่าภิกษุชาวเมืองโกสัมพีที่ก่อความบาดหมาง ก่อการทะเลาะ ก่อการวิวาท ทำความอื้อฉาว ก่ออธิกรณ์ในสงฆ์เหล่านั้น พากันมาสู่พระนครสาวัตถี หม่อมฉันจะปฏิบัติในภิกษุเหล่านั้นอย่างไร พระพุทธเจ้าข้า โคตมี ถ้าเช่นนั้น เธอจงฟังธรรมในภิกษุสองฝ่าย ครั้นฟังธรรมในสองฝ่ายแล้ว ภิกษุเหล่าใดในสองฝ่ายนั้นเป็นธรรมวาที เธอจงพอใจ
ม่วนบ่เนาะทุกคน คือแบบว่า
ความเห็น ความถูกใจ ความชอบใจ
เฮ็ดเวียกเมื่อย
และความเชื่อถือของภิกษุฝ่ายธรรมวาทีนั้น อย่างหนึ่งอย่างใด อันภิกษุณีสงฆ์พึงหวังแต่ภิกษุสงฆ์วัตรนั้นทั้งหมด อันเธอพึงหวังแต่ธรรมวาทีภิกษุฝ่ายเดียว อนาถบิณฑิกหบดีเข้าเฝ้าทูลถามข้อปฏิบัติ อนาถบิณฑิกหบดีได้สดับข่าวว่า ภิกษุชาวเมืองโกสัมพีที่ก่อความบาดหมาง ก่อการทะเลาะ ก่อการวิวาท ทำความอื้อฉาว ก่ออธิกรณ์ในสงฆ์เหล่านั้น พากันมาสู่พระนครสาวัตถี จึงเข้าไปในพุทธสำนัก ครั้นแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาค นั่งเฝ้าอยู่ ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง อนาถบิณฑิกหบดีนั้นเฝ้าเรียบร้อยแล้ว ได้ทูลถามข้อปฏิบัตินี้แด่พระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าข้า ได้ยินข่าวมาว่า ภิกษุชาวเมืองโกสัมพีที่ก่อความบาดหมาง ก่อการทะเลาะ ก่อการวิวาท ทำความอื้อฉาว ก่ออธิกรณ์ในสงฆ์เหล่านั้น พากันมาสู่พระนครสาวัตถี ข้าพระพุทธเจ้าจะปฏิบัติในภิกษุเหล่านั้นอย่างไร พระพุทธเจ้าข้า วันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ และมาต่อ 574 คัมภีร์หมออัคภาค 2 วินัยปิฎกเล่มที่ 5 ครับ